อยู่นี่
ครับ
ครับผม
ไอ้ยัง
ยังบ่ทันพรรษาสิ
แต่สิแต่
โอ้นี่พรรษานี่แม่นบ่
ฮะ
เขาก็เข้ามา
หัวกับเขาพรรษานี่
หัวได้เขาหัวได้มาเขามา
โอ้เพิ่งเริ่มเขาพรรษาเนาะครับ
แต่พรรษา18
อ๋อ
ครับ
โอ้
เ
อืม
พิ่นอยู่เพิ่นอยู่
ว่าบวชมาได้ 18พรรษาแล้ว
แม่น
โอ้
ของแท้เด้อ
ครับผม
บวชจุงโยมแม่ก็เลยดวงยาว
โอ้บวชเลย
โยมแม่เสียก็เลยดวงยาว
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลย อยู่ยาวเลย
เป็นจังไดภูมิอยู่นี่เนี่ยครับ
ยังบ่รู้อยู่เพราะไอ้มันจะลงไปทำความสะอาด
อ๋อแต่ว่านอนอยู่เทิงนี่เด้ตอนที่แรกอยู่เทิงนี่ก่อนบ่
ครับ
แม่นพ่อ ต้องเอาเบื้องล่างล่ะ
ฮะ
เป็นอีหยังวะอาจารย์
เอ็นลงละ
โอ้มันสิสุดแล้ว
อ๋อ
นี่สุดแล้ว
โอ้มันเป็นกุฏิใหม่
ตั้ง เห็นบ่เนี่ยไม่ว่านางแหยนถึงน่ะ
ครับผมครับมันสุดกุฏิก็สุดลงไปแล้ว
สุดแล้ว ก็เลยสิเก็บของเข้าห้องในแทนบัดนี้
โอ้พอสิได้ย้ายลงไปอยู่พุ่น เอา
ไอ้ค่าเฮ็ดไอ้
อ๋อ
กุฏิกลางน้ำครับ
อัน
กุฏิกลางน้ำพี่น้อง
รถให้ปูเพิ่นเลยยังบ่ได้ลงไป
นี่เพิ่นก็เห็นว่า
กุฏิกลางน้ำ
อยู่นี่สุดแล้วก็เลยแล้วสิลงไปอยู่ทางพุ่นขาทางพุ่นสุดก็ทางนี้ก็สิแล้วพอดี ก็ว่าสิได้เฮ็ดใหม่พอดีว่าดอก
เขาปวกมันกินหมดแล้ว
ครับผม มันเป็นเสาใหม่
มันเอ็นเลยบ่พ่อหน่อย
ข้านหักตั้งแต่
โอ้
3ตัว4ตัวหักไปแล้ว
ปวกกินหมดแล้วเอาง่ายว่าปวกกินหมด
หักช่วงกลางไปเบิดเลย
ครับผม
พวกก็อยู่ยากพี่น้องอยู่ยาก เพราะว่ามันเนี่ยหักแล้วมันต้องรื้อใหม่ไว้เด้ แม่นบ่พ่อ
แม่น
เบิดนี่ล่ะ
ลื่นแล้วลื้อเฮ็ดใหม่หมดเลย บ่ได้ถ้าเฮ็ดใหม่ก็โอ้ยก็สังกะสีแอมมันก็บ่ค่อยดอกกันเฮ็ดก็ได้เนาะแต่ต้องเอาเสาปูนมาบัดนี้
แม่น
ถ้าสิเปลี่ยนนี่ต้องเอาเสาปูนมา แม่น เป็นจังได๋อาจารย์งวดนี้ เป็นจังได
บ่รู้เพราะ บ่คนบ่ซื้อเลขนะ
โอ้บ่ฝันยังเลยบ่ครับฝันยังบ่
คนบ่เสียเลข
ฮะ
ฝันยังบ่
ไอ้ขันอยู่หลังนี่ยัง
ถ้าอยู่ข้างล่างนี่ฝันยัง
เพราะว่าข้างล่างไอ้ยังค่อยไปนอนนี่
โอ้เพิ่งเป็นทำความสะอาดไว้แต่บ่ทันได้นอนเที่ย
มันจะไปทำความสะอาดซื่อๆ เอาแม่น แม่น
ตั้งแต่วันที่1มื้อนี้พระอาจารย์บ่ทันได้นิมิต
ยัง
คือไอ้งวดก่อนนี่งวดก่อนนี่ฝันยังบ่
บ่
เพิ่นบ่มาต้องเลยบ่ภูมิอยู่นี่ก็ได้
ข้างล่างไอ้คืออยู่
โอ้คืออยู่
แม่น
เป็นผู้พญานาคอีหลีบ่แม่นบ่ขนาด
ของเต็มอยู่ข้างในน่ะ
เป็นสิมเก่าบ่ขนาดหรือจังได
ไอ้ทั้งพระ อีหยังไอ้พระองค์เก่าเขาเจ้าปลุกเสกไว้ยังเต็มอยู่ข้างใน้
โอ
อ๋อ
ครับผม เพิ่นปลุกเสกเพิ่นเฮ็ดอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่นเฮ็ดไว้เขาแค่ไปทำความสะอาด
อืม
เป็นคล้ายๆว่าตอนแรกเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโบสถ์กลางน้ำบ่ขนาดหรือเป็นอุโบสถกลางน้ำ
บ่รู้คือกันนะ คันโบสถ์มัน บ่ได้ดอกจังซั่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
มันบ่ได้ดอกต้องมันต้องถมขึ้นมาอีกเนาะมีแน่ก็บ่ได้ต้องถมขึ้นมาให้เป็นนั่น
สิมบ่ได้
จังสิได้
บ่ทันฝันบ่ทันหยังเลย
ยัง
ครับ
ต้องเป็นคนบ่ซื้อเลขความ
นี่แหละคนบอกแม่นเป็นภาพบอกแม่นเลยถ้าแนวนี้ แม่นอีหลีเด้อถ้าเพิ่นบ่ซื้อนี่ เอ้ยปากเท่านั้นล่ะโป้งโลด
อาจารย์มีตัวใดที่ฝากตอน FC บ่ ได้ยัก
บ่
โตจักหางบ่
ยังบ่รู้เลย
อืม
โค้งสุดท้ายจะมาหาเพิ่น
อืม
ยอๆมือสักก่อนให้เพิ่นนิมิตสักก่อนเขาจะมาหาเพิ่นอีกทีนึง
ต้องหาสายไฟให้มันได้ก่อน
หาสายไฟมันก็ได้แล้วกันหาโยมหมานตัวพระอาจารย์
สายไฟนี่สิเอาจักเม็ดครับอาจารย์
จากนี้ฮอดพุ่นอ่ะ
เออจักอาจารย์กาว่าจักเม็ดครับ
เพราะว่าไอ้ประมาณ50 50ก็ได้
50พอบ่ครับ
เพราะว่าไอ้คันเฮาบ่มีไฟคือยุ่ง
พอดีบ่คิดว่า โอ้ยุกกลางน้ำมันไหล
ครับ
หลาย
ครับผม50พอดีบ่ครับอาจารย์
แม่น
เดี๋ยว
เพราะนั่นล่ะเพราะไอ้สิเอาเส้นลงไปกลางอะ
โอ้ครับผมอืม
ครับ
อืม
เส้นลงไปกลาง
50 เมตร
อืม50 เมตรนี่สิพอดีเลยวะเถอะ
50เมตรก็สิไอ้เอาเศษพวกนี้ต่อนำก็ได้
ผม โอ้คันบ่ถึงก็มีเส้นต่ออยู่
แม่น
โอ้แต่ว่า
สิใส่ต่อ
อาจารย์ได้ว่า50 เมตรนี่พอดี อืม
ผมจอย่ามเพิ่นไปญาติพี่น้องเพิ่นต้องใส่เลือดหน่อย
แม่นต้องนั่งเรือลงไปอีก
ไอ้คล้ายๆสปีดโบ๊ทอะแต่ว่าบ่มีเครื่อง
ครับ
อ๋อ
ใส่เสือกดึงเอาเสา
ครับครับ
อ๋ออ๋อครับผม
เอาเสือก ว่า เอาเสือกจากนี้ไปถึงใส่หุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อต้องเอาไปน้ำเสือกก็เถอะ
เพิ่ นขาดสายไฟอยู่พี่น้องเพิ่นขาดสายไฟอยู่แล้วจะผู้ใดสิทำบุญ
อืม
สั่งบัตรสั่งว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ช่วยกัน
สายไฟนี่ เป็นสายคู่หรือสายเดียวครับ
สายเดียวพอมันมีเส้นนึงลงไปแล้ว
โอ้อืมโอ้เป็นสายเดียว อืมดำก็ได้แดงก็ได้เนาะครับเนาะ
ได้เบิด
อืม แค่กุฏิกลางน้ำ แต่ที่ว่ามาเห็นกับเป็นการแปลกตาอยู่ครับ
หาโศกหาหมานเนาะ
แม่นอืม
หาโศกหาหมานมีผู้ใดมี แรงศรัทธา สิโซ่ห่วมสร้างตัวพี่น้องสร้างกุฏิกลางน้ำให้หลวงปู่เพิ่น เป็นเพิ่นไปเบิ่งพี่น้องคุณ
น้ำนี่ก็อาศัยในสระเฮานี่บ่อาจารย์
แม่น ถ้าใส่นี่ล่ะ
เพิ่นช่วยบอกพี่น้อง
โอ้อาจารย์บวชสูงแม่แล้วก็บวชเลย
ยาวเลย
บ่สิกเลยจักเที่ยเลย
เพราะคันตามจริงก็มีงานเฮ็ดอยู่ชลบุรีพุ่นล่ะ
อ๋อ
ยังขาดสายไฟพี่น้อง
ชลบุรี
ลาออกจากงานมาเลย
เป็นช่างอิเล็ก
อ๋อครับ
ใช้เล็กพวกสองพวกนี้ล่ะ
อืม
นี่อยู่ที่พี่น้องเพิ่นบอกเลขหวยแม่นแม่นถ้าเพิ่นบอกสื่อแล้วเนี่ย
18 พรรษาแล้วบ่สิครับ
ก็เมื่อแม่ตายก็ตั้งแต่50
50โอ้
โยมแม่เพิ่นเสียตั้งแต่50ไปติ
ยาวมาเลยวะเถอะ
50บัดนี้มาประสบพ้อไอ้เศรษฐกิจต้มยำกุ้งไอ้บริษัทเขาจ้างออกครับ
ครับ
จ้างพนักงานที่ว่าเงินเดือนแพงออก
ครับ
ก็เลยได้ออกของเขา ก็เลย
ออกมาอยู่บ้านเดือนเดียวแม่เสีย
เขาเลยบวชยาวเลยบัดนี้
แต่มรดกแล้วแต่น้องมันสิเฮ็ด
อ๋อครับยกให้น้องนุ่งไปเลย
ก็เลย ตัดทางโลกเลย
คันช่วงยุ่งมันก็คือเที่ยวครับ
สาธุบุญนำเด้อ
อืม
ครับ
เที่ยวครับ
คือว่าเกี่ยวกับคือว่าโยมแม่เพิ่นเสีย50 ปีพอดี นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นอยากได้สายไฟ50 เมตร ครับ FC ครับผม FC ก็ไปฟังเอาพิจารณาเอาครับผมสายเดียว
สายเดียว สายเดียวมันเป็นสายคู่
สายเดียวอีกต่างหาก
แม่น
อืม
ผู้ใด สายไฟหลายๆหรือว่าเป็นเจ้าของร้านสายไฟพี่น้องสิบริจาคเพิ่น
เออ อืม
สิเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
ครับ
เดี๋ยวติดต่อทีมงานมาพี่น้อง FC หลวงปู่เพิ่นยังขาด สายไฟสิไป ใส่ไฟอยู่กลางน้ำ
กุฏิกลางน้ำ
กุฏิกลางน้ำเนาะ
ครับผม
ไปพี่น้อง FC เบิ่งเห็นน้ำกันพุ่นไปยากมายากอีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้ อยู่กลางน้ำแท้ๆเนาะ
แม่น ถ้าบ่แดดได้ถ้ามันบกมันหยังก็สิไข่อยู่เพิ่นว่าแต่ว่าแนมน้ำท่วมนี่ก็ไปยากจักหน่อยจังซี่นะ เห็นบ่ครับ
เออ
หลวงปู่เพิ่นก็ว่าขาดสายไฟแล้วโยมว่าซั่น
เอ๊ะ
ลองเชื่อเพิ่นอยากไปทำวัดทำหยังกิจของสงฆ์อยู่หั่นเนาะ
เพราะฉะนั้นสิสงบกว่า
เออ
เพิ่นสิสงบกว่า
ผมอยู่กลางๆไม่มีคนไปกวนมาดิ
เนี่ย
เออ ต้องรอให้ขึ้นมาอย่างเดียว
ครับ
เออ
อืม
มีพญานาคอยู่ในนี้
ฮะอะไรนะปู่
อะไรนะหลวงปู่
พญานาค
พญานาค
พญานาคอยู่ไหนปู่
ฮะไม่ชีเห็น
โอ้ไม่ใช่เห็นนะปู่
เออสีทองอ่ะ
ไม่ชี้เห็นจีทอง
เออ แกบอกหลวงตา
ครับ
โอ้
เออ
โอ้
ช่วยบอกหลวงตา
เออเอ
เอาอะไรปู่
าเหรียญไป
โอ
ครับ
้
แล้วพญานาคบอกอยากได้คืนไหมอย่าเห็น
ครับไม่เห็นไม่เห็นครับ
หันออกหันออก
ถ้าอยากได้คืนให้หลวงปู่มาทอน50,000
ครับผม ว่ายังไงนะปู่นะ
ถ้าหลวงปู่ เอาไปเอาปัจจัยให้พญานาค50,000เนี่ย
ครับผม
พญานาคจะให้เหรียญหลวงปู่ดูคืน
โอ้
แม่ชีบอกงี้
ครับ
ครับผม
ทั้งที่แม่ชีไม่รู้หรอกว่าหลวงตามีเหรียญหลวงปู่ดูแล้วเหรียญหายไปจริงๆแม่ชีไปอยู่บาดาลแล้วไปอยู่กับพญานาคแล้ว
เอาเหรอ โอ้ โอ้เหรอ
ปู่อยากได้ไหมอยากได้
อืม
ปู่เอามา50,000เดี๋ยวฉันทำพิธีเชิญเหรียญให้
โอ้
เนี่ยมันเป็นปริศนานะพญานาค
ครับผมอืม
พญานาคจะเอาทำไมเอาตังค์ทำไม 50,000
โอ้นั่นน่ะสิ
แสดงปริศนา
ครับผมอืม
ปริศนา50,000 ไปคิดเอา
ครับ อืม
เมื่อ2 วันเนี่ยแม่ชีบอก
เมื่อ2 วันนี้เหรอ
แม่ชีเขานิมิตว่าเหรียญหลวงตาอยู่กับพญานาคนะเหรียญหลวงตาที่หายไปอยู่พญานาค
ครับ
ครับ
พญานาคบอกว่าจะเอาคืนก็ขอ50,000ว่าอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นปริศนานะปู่เนาะ
หลวงปู่ว่าปริศนา50,000เนี่ย 50,000 เนี่ย
ครับผมอืมอืม
เอาไปคิดเอาแล้วกันนะ
ครับ
ครับผมอืม
ถ้าได้ก็จะได้มาถ่ายเหรียญนะ
ครับ
ครับครับ
ถ้าใครได้ก็มาถ่ายเหรียญให้หลวงตาหน่อย
ครับผม
เขาเอา50,000แล้วแม่ชีบอกพญานาคบอกว่าให้เอาตังค์ถวายแม่ชีแม่ชีให้สร้างนี่สร้างศาลสร้างกุฏิอะไรเนี่ย
ครับครับครับ
โอ้
ไม่ได้ไปไหนแล้วเงิน50,000เนี่ย
โอ้เงิน 50,000นี้คือจะเอามาสร้างกุฏิสร้างอะไร
ครับครับ
สร้างทำเนี่ย
ต่างๆเนี่ยบูรณะ
เนี่ยบุรณะศาลอะไรนี่แหละ
ครับผม
ไม่ว่างี้ว่างี้
ครับ
ครับครับ
แต่เหรียญหลวงตาหายจริงๆเหรียญพศ26
เรียนพศอะไรครับหลวงปู่
27อ่ะ
2627
เหรียญหลวงปู่ดูอ่ะ
โอ
รุ่
้
นยันดวงอ่ะ เหรียญดูสวยมากเลย
อืมครับผมครับ
เหรียญ หายจริงๆเลย หายจริงๆหายก่อนไม่ชีมา
พศเท่าไหร่นะครับหลวงปู่
อืม
2627นี่แหละ
2627
2627 อืม
อืม
โอ้
หายจริงๆด้วย
ของปู่นี่ลูกศิษย์ถวายรถให้เลยเลยปู่
ใช่ใช่
โอ้ งวดที่ผ่านมาได้สามตัวเลย
รถได้2 คันแล้วเนี่ย4 ประตูก็ได้รถเก๋งก็ได้เจ้ารถ้
โอ
อ๋อ
ตู้ถวายเนี่ยอาจารย์ให้
อ๋อ
คนขับรถก็เทวดา โดนบันดาลให้คนขับรถมาแต่ก่อนไม่มีคนขับรถนะ
โอ
ครับครับ
ครับผม
้ครับผม
ไม่มีคนหุงข้าว
ไม่มีคน
อืม
เทวดาโดนบันดาลให้แม่ชีมาอยู่ด้วยมาหุงข้าวให้ฉัน
โอ้มา
ครับผม
แล้วก็โดนบันดาลให้อาจารย์นี่มาขับรถให้
ช่วย
เออ
ครับผม
แปลกไหมที่จริงหลวงปู่อยู่องค์เดียวนะ
อ่า
โอ
ครับผม
เทว้ดาพามา
โอ
ครับผม
ใช้เว้ลานำมาส่ง
นำมาส่ง
อ่า
ทีนี้อาจารย์มาเห็นก็กลางสระน้ำอาจารย์ชอบอาจารย์จะไปอยู่แต่สายไฟไม่มี
อ๋อ ครับ
ครับผม
อ๋อ
ใครอยากจะทำบุญสายไฟสัก100 เมตรก็เนาะ100 เมตรพออยู่เนี่ย100
ครับ
ครับผม
เมตร
100 เมตรใช่ไหมครับหลวงปู่
100 เมตร100 เมตร
อ่า
100 เมตรสายอ่อนไอ้สายเมนอะ
สายเดี่ยวหรือว่าสายคู่ครับ
สายเดี่ยวก็ได้อะสายขาวอะที่เป็นขดๆเขาขาย
ครับผม
อ่า
ขดละ100 เมตรเนาะ
ครับครับ
ครับผม
เนี่ยจะได้
ส่วนมากเขาจะขายเป็นม้วนหลวงปู่เนาะ
จ้ะเพราะสมัยก่อนหลวงพ่อหอยแกอยู่รู้จักหลวงพ่อหอยไหม
ครับ
ครับผม
พ่อหอยแกให้เลขชุดแม่นบ่ไม่รู้นะ
อื
ก็ไม่รู้
ม
แม่นนะครับตรงนี้
โอ
แม่น
้
ตรงนี้แหละพ่อหอยอ่ะ
หลวงปู่ถ้าเป็นพระเอ่ยปากที่นี่ส่วนมากจะแม่น ขนาดหลวงปู่ไม่เอ่ยยังออก3
คือ
ตัวเลย
อ่า
แม่ชีอยากได้
หลวงปู่ ก็ถูกเลขรถอ่ะ
อ่า
ครับผม
ปู่ก็ถูก
โอ้งวดที่แล้วนี่
563
ปู่
563ตรงๆเลย
ก็ถูก
โอ้สามตัวโต๊ดเลย
ปู่ก็ถูก
อ่า
อืม
โอ้563
เขาไม่มีใครซื้อตามปู่เลยปู่บอกเนี่ย
อืม
อ่า
ครับผม
เลขรถปู่เด้อไอ FC มันมาจากบัตรโยมมา2 คันรถเนี่ยตอนค่ำๆนะ 2 ทุ่มนะ
อืมครับ
ครับ
ครับผม
มันมาขอหวยปู่ปู่บอกดูรถเอามันก็ถ่ายรูปรถไปเลย
โอ้เหรออืม
อ่า
แต่ว่าเห็นมันบอกมันไม่ถูก
อ่า
ซื้อยังไง
โอ้
ขนาดหลวงปู่ไปซื้อที่ถูกเลย
563ซื้อยังไงสิ ถึงจะไม่ถูก
เออซื้อยังไงถึงยังไม่ถูกกัน 563นี่เงืดไหลเนาะปู่เนาะ
เออ โอ้
ปู่ซื้อ633กับ563 2 หาง
เออ
อ่า
เดี๋ยว633ยังไม่ออกนะ
ครับผมเหรอ
ครับผม ฮะ
633ใช่ไหมครับปู่
เหลือตัวไหนกันนะปู
633ยังไม่ออก
โอ
6 33ยังไม่ออก
้
3
563ออกไปแล้ว
3
เออ
6 3 3นี่ตัด
แล้ว53 53อีก
53
53 53 33
33
โอ้
63
63
นั่นแหละเนี่ยที่ต้องเฝ้าไว้เนี่ย
พี่น้อง FC ฮะไม่บุญห่วมสั่งฮะไม่บุญผ้าวาสนาร่วมกัน
จ้ะ จ้ะ
จะหลวงปู่ปัญหาแนวทางมาหาโชคหาหมานพี่น้องจะ FC ท่านใดจะร่วมบุญ
อ่ะ
สายไฟน้ำเพิ่นกะ
ไฟ
ติดต่อทีมงานมาได้
สายไฟมาเลยสายไฟ
สายไฟมาหอดจอดถึงทันทีพี่น้อง FC
สายไฟมาสร้างแสงสว่าง
ครับ
ครับผม
ก็จะมีแนวทาง633 53 33และ63พี่น้อง FC ไปพิจารณาเอาหลวงปู่ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละครับพี่น้อง FC น้องหาบุญผ้าวาสนาร่วมกัน รูปแบบแนวทางหลวงปู่ให้มากนะครับพี่น้อง FC 633 5333 63ครับพี่น้อง FC เนาะก็ลองไปพิจารณาเบิ่งมักน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่น บ่มักกับเพิ่นเพราะว่ามันเทิงไปครับพี่น้องรูปแบบแนวทาง แรงใหม่พี่น้องแรงใหม่เลยแหละหลวงปู่เป็นแค่ห้องให้แนวทางงวดแรกงวดที่สองงวดแรกของเพิ่นน่ะเพิ่นเสียวเองงวดที่สองนี่เพิ่นให้มากครับพี่น้อง FC ก็คือ633 53 33และ63ช่วงหมาดับเลยครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับพี่น้องครับ